สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต้นหยกนำโชคหรือหยกกำแพงเมืองจีนนะคะ บางที่เขาเรียกว่าหยกพระเทพค่ะ เป็นแคคตัสกลายพันธุ์นะคะ เป็น Euphorbia lactea ค่ะ ต้นหยกนำโชคนะคะ จะนำโชคลาภมาให้ก็ตามชื่อเลยนะคะ เป็นไม้ที่น่าหามาปลูกนะคะ เป็นไม้มงคลเรื่องความสวยงาม ความเชื่อ เสริมสิริมงคล มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ คุ้มครองบ้านให้ปลอดภัยนะคะ เป็นต้นไม้มงคลทางด้านการเงินค่ะ มีความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองนะคะ นิยมปลูกเพื่อเสริมดวงนะคะ เราจะปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นไม้มงคลที่แปลกตาแล้วก็ดูแลง่าย ปลูกง่ายแล้วก็โตไวนะคะ ต้นนี้ของที่บ้านนะคะ อายุประมาณหกปีแล้วค่ะ ลักษณะต้นจะคดไปมาค่ะ มองดูคล้ายๆกับกำแพงเมืองจีนนะคะ เลยมีที่มาของชื่อว่ากำแพงเมืองจีนนะคะ เป็นต้นที่มีสีขาว สีเขียวสลับกันไปมาค่ะ เป็นพืชอิบน้ำนะคะ มีหนามสีเหลืองทอง มียางสีขาวค่ะ ระวังการสัมผัสยางนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะแพ้ง่ายนะคะ ทนแดดได้ดีค่ะ เราไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ ถ้าน้ำเยอะเนี่ยจะทำให้เน่าได้นะคะ ทนแดดทนฝน ถ้าดินแห้งเนี่ยเราสังเกตตรงกระถางเราดินแห้งแล้วเราก็รดน้ำได้นะคะ ปลูกก็ปลูกง่ายนะคะ ปลูกด้วยดินร่วนค่ะ ที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ ปลูกแล้วก็ใส่หินภูเขาไฟไปด้วยนะคะ บำรุงใส่ปุ๋ยตามปกติเลยค่ะ ขยายพันธุ์ก็โดยการปักชำค่ะ แล้วก็ตัดกิ่งที่มีรูปร่างสวยๆมาปลูก ก่อนปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ตรงแผลที่เราตัดมาเนี่ยค่ะ ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนสามวัน แล้วก็นำมาใส่กระถางรดน้ำได้เลยนะคะ แผลที่เราตัดก็ทาด้วยปูนขาวหรือปูนแดงนะคะ เพื่อที่เป็นการฆ่าเชื้อค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะ เขาจะมีอาการเน่าตรงกลางค่ะ เราก็ตัดส่วนที่เน่าออก แล้วก็ปล่อยให้แห้ง แล้วก็ผึ่งลม ใช้ฆ่าเชื้อ ใช้ปูนแดงหรือปูนขาวก่อนนะคะ สามวัน อาจจะการเน่าเนี่ยก็เกิดจากการตากแดด แล้วก็ให้น้ำมากเกินไป บางทีก็มีแมลงเนี่ยมาเจาะกินนะคะ ถ้าปลูกเราควรปลูกทางฝั่งประตูทางด้านทิศตะวันตกค่ะ จะเป็นมงคลนะคะ เนี่ยค่ะ เราแยกออกมาเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ทิ้งก่อนนะ ทิ้งไว้สักสามวันก่อน แล้วค่อยมาปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ที่ขาวๆก็คือปูนขาวที่ทาค่ะ ปลูกง่ายค่ะ เพาะพันธุ์ง่ายมากนะคะ เนี่ยค่ะ ชื่อก็ดีมีความหมายดีนะคะ ลองหามาปลูกกันนะคะ สวัสดีค่ะ